ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่
ดอท คอม ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
พี่เวียบอกว่าอยากชวนเรานั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปจีน
ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีพี่เขาไปกันเองกับแก๊งเขา
ไปกันแล้วเหรอคะหรือว่าไง
กำลังจะไปอะค่ะ
ได้ชวนเราไหมคะ
อุ้ยมันไปหลายวันอะไปเกือบเดือนมั้งคะเออก็แบบไม่ได้ชวนหรอกค่ะ เพราะว่ามันมันเป็นทริปที่ค่อนข้างยาวเราต้องทำงานด้วย
เขาบอกเขาอยากชวนเรา
หรอ ก็ก็มันไม่มีโอกาสได้ไปอะสิคะ
อยากไปไหมคะ
ทริปยาวๆอย่างนั้นหน่อยคงยังนะคะ
ถ้าว่าถ้าว่างละครนี่ไปชัวร์
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น มันมีแบบมันมีงานมีอะไรอย่างอื่นที่ต้องทำด้วยไม่พร้อมไปค่ะ
แล้วปกติได้ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปไหนหรือยังคะ
ไม่ค่อยค่ะ
ชอบซ้อนมอไซค์ไหมคะ
ไม่ได้ชอบเป็นพิเศษค่ะ
เห็นไปเชียงใหม่เชียงใหม่กันมาแล้วนี่คะ
ใช่ค่ะตอนปีใหม่ก็แบบไปสั้นๆไม่ได้ไปแบบไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่
เป็นไงบ้างคะได้ซ้อนมอเตอร์ไซค์ชอบมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์มากกว่ากัน
เออชอบอะไรมากกว่ากันคงไม่มีไม่มีเป็นพิเศษค่ะได้หมดค่ะ
ตอนนี้กับพี่เวียเป็นไงบ้าง
ก็ยังค่อนข้างเหมือนเดิม
ดูใจกันเหมือนเดิม
ดูใจกันหรือเปล่าอ๋อไม่ขนาดนั้นค่ะ
ติดขัดตรงไหนคะถึงยังแบบไม่กล้าที่จะแบบ
ไม่ใช่ไม่กล้าเปิดตัวหรอกค่ะเพียงแต่ว่าเราเราค่อนข้างตอนนี้คือแบบมันมีเรื่องที่ต้อง concentrate มากกว่าแบบต้องทำงานต้องอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะคือไม่ใช่ว่าแบบปิดกั้นหรือว่าอะไรเพียงแต่ว่าก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติไปก็ไปเรื่อยๆก่อน
เรียกว่าศึกษากันสักพักรอความมั่นใจป่ะ
คือไม่อยากรีบไม่อยากรีบ
อย่างนี้มีใครมาจีบไหมคะนอกจากพี่เวียเพราะเราเหมือนเราก็ไม่ไม่เปิดให้พี่เวียเต็มร้อย
ไม่มีใครมาจีบเลย <laughs> ไม่ได้เจอใครด้วยค่ะทำงานอยู่ทุกวันอะไรนะคะ
เหงา
เหงาไหมอ๋อก็ไม่ค่อยไม่ค่อยว่างเหงาเท่าไหร่อะสิ <laughs> ค่ะ
เป็นเพราะว่าเรากลัวข่าว พี่เวียหรือเปล่าว่าข่าว
ก็ไม่ไม่ได้กลัวค่ะเพราะว่าเท่าที่รู้จักมาคือพี่เขาก็พี่เขาก็แบบเป็นคนแบบน่ารักคนหนึ่ง
เหมือนตอนนี้มันก็ทางสะดวกมันมีแค่แบบว่าเราเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงกับพี่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ความสัมพันธ์มันสามารถพัฒนาขึ้นได้รวดเร็วขึ้นไหม
พัฒนาขึ้นได้รวดเร็วไหมคงคงไม่คงมันขึ้นอยู่กับแบบเราด้วยที่ เราอยากเราอยากให้มันไปช้าๆดีกว่าเราอยากให้แบบเออช้าแต่ชัวร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอืมคิดไม่ออก
เหมือนเรายังไม่ค่อยไว้ใจพี่เขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ไว้ใจค่ะ
เออเออ
ไม่เกี่ยว
เรียกว่าพี่เป็นพี่ที่พิเศษที่สุดตอนนี้ได้ไหม
เออได้ไหมอ๋อพี่ที่พิเศษที่สุดพี่ได้ค่ะ
ยังไม่พิเศษ
ค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว